โอเค ทุกคนวันนี้มาอยู่กับเกม Anime World Tower Defense กันนะครับผมทุกคนนะ ก็วันนี้สาระไม่มีอะไรมากนะผมเราจะมาลง insane ด่านล่าสุดก็คือ raid ใหม่กันนะครับผมทุกคนนะ โดยใช้ตัวละครไม่เยอะนะครับผมมีหนึ่งเลยนะ เราควรมี Shadow เอ็ม อาร์ นะครับผมเป็นตัว เอ็ม อาร์ นะครับ แล้วก็ควรอัพเวลไว้สูงๆนะครับผม Shadow สำคัญมากสำหรับ raid นี้นะครับผมนะย้ำว่า raid นี้นะครับ แล้วก็มีตัว stun ไป มีตัวเงินไปอย่างน้อยหนึ่งตัวหรือว่าสองตัว แล้วก็ตัวหยุดเวลาหนึ่งตัวนะครับผมทุกคนนะ คือลงด่านนี้จะเป็นไม่จำเป็นที่จะต้องลงสองคนหรือว่าหนึ่งคนก็ได้นะครับผมทุกคนนะ แต่พี่ลงสองคนนะครับผมมันชัวร์กว่านะครับผมทุกคนนะ ถ้าใครอยากรู้วิธีการลง insane ด่านนี้แล้วก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ถึง หนึ่งพัน นะครับผมนะ ก็จะมาทำไม่นะครับผมทุกคนนะ ก็เพิ่งได้สดๆร้อนๆไอเดียนี้สุดเจ๋งนะผมพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยโอเค ทุกคนเริ่มเกมมานะครับผมทุกคนนะ เข้ามาใน raid แล้วนะครับผม อันนี้ระดับ insane นะครับผม ให้ทุกคนกด skip ไว้เลยนะครับผมแล้วก็กด speed ไปเลยนะครับผมสำหรับคนที่ลงด้วยกันนะครับผม คนที่สองต้องกันให้เพื่อนนะครับผม คนที่มี Shadow ต้องอัพให้ถึงทรงกลวยนะครับผมทุกคนถึงจะไปอัพตัวเงินได้นะครับผมทุกคนนะอ่ะต้องเราต้องกด spam อัพไปเรื่อยๆ แล้วก็กดลาดนะครับผมที่เหลือให้เพื่อนด้านหลังคอยดูนะครับผมว่าตัวหลุดนะครับผมอืม ตัวหลุดนะครับ อ่ะ เดี๋ยวจะอัพให้ถึงทรงกลวยนะครับผม ทรงกลวยคือเราสามารถไปอัพตัวเงินได้เลย นั่นแหละคือเรียกว่าอัพนะครับผม ตัวเงินเด้อ ถามว่าเราเอาคิวกาเมสไปเนี่ย ใช้ตอนไหน คิวกาเมสใช้ตอนทรงกลวยเหมือนกันครับ ชงทรงกลวย ทรงกลวยประมาณนั้นแหละครับผมทุกคนนะ อ่ะ เรามารอดูเป็น อ่ะ ปรับลาดปุ๊บ อ่ะ อัพอีกประมาณไม่กี่ขั้นครับผม ที่เหลือให้น้องด้านหลังดูกันนะครับผมทุกคนนะ วิธีการลงไม่ยากนะครับผม ถ้าเราลงสองคนนี่คือง่ายเลยนะครับผมสำหรับ raid นี้นะครับผม อ่า โอเค นี่ถึงขั้นหนึ่งหมื่นแล้วนะครับผมทุกคนนะ อ่า เราก็จะยื้อไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะ สังเกตว่า Shadow ก็จะตีเริ่มตายแล้ว แต่มันจะหลุดบางตัวนะครับผมทุกคน อ่ะ อันนี้คือทรงกลวยแล้วเรียบร้อยนะครับผมสำหรับ Shadow ของเรานะครับ อ่ะ อืม แล้วก็วางตัวเงินเลย ตัวเงินพี่จะเอา L มานะครับผม แล้วก็เอาโอชิมานะครับผมทุกคน อ่า มันน่าจะได้เงินเร็วนะครับ เงินเร็วด้วย นะเห็นไหม ตัวที่จะหลุดออกมาก็ประมาณนี้อ่ะเราก็จะอัพให้ถึง Atomic นะครับผมอ่าแค่นี้เราก็ไหวแล้วนะครับผม Shadow เราก็จะตีสองแสนกว่าๆนะครับผมทุกคนนะอ่า โอเคแล้วก็ที่เหลือก็อัพเงินรัวๆเลยนะครับผม อ่ะ อัพไปเรื่อยๆนะครับผม หาว่าคิวกับเมสวางตอนไหนอ่ะตอนนี้เลยวางเลย นี่ สองตัวก่อนนะครับผม แค่นี้ก็จะไหวละ ประมาณนี้ ที่เหลือก็อัพเงินรัวๆครับ ตัวหลุดเรามีตัว ป้องกันไว้อยู่นะ โอเค อ่าโอเคมา โกโจใช้หยุดเวลาตอน บอสออกมานะครับผมทุกคน ที่เหลือก็ปล่อยเป็นหน้าที่ของ Shadow เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมสั่งอาหารด้วยนะโหมด insane นี่ใช้อาหารเยอะมากเลย โอเค ก็จะอัพให้ตันนะครับผม โอเคอ่ะ ตันอ่ะตัวเงินตันหมดแล้วนะครับผม ที่เหลือก็วางกิวกับเมนอีกตัวหนึ่งตรงนี้ อีกหนึ่งตัวอ่ะครบสี่ตัวที่เหลือก็รออัพ Shadow ให้ตันนะครับผมนะย้ำว่าไม่ตันก็ได้แต่ต้อง damage หนึ่งล้านขึ้นนะครับผมทุกคน เออ damage หนึ่งล้านขึ้นนี่คือ ต้องให้ถึงอ่ะ <laughs> ต้องให้ถึงอ่ะประมาณนั้นนะครับผมทุกคน damage หนึ่งล้านขึ้น แล้วจะสังเกตว่า damage เนี่ย Shadow เนี่ยจะขึ้นขึ้นถี่มากๆเลยนะทุกคนเพราะว่ามันเป็นทรงกูเวประมาณนี้นะครับผมทุกคนแล้วก็ เราจะเน้นที่ damage นะให้ให้ได้มากที่สุดสำหรับ Shadow นะครับผมทุกคนตอนนี้ เหลือแค่อัพโกโจนะขออัพโกโจก่อน โกโจใช้อัพ <coughs> ใช้หยุดเวลาตอนที่บอสออกหรือว่าบอสแปลงร่างสองแล้วนะครับผมทุกคนนะ อืม ขออัพอาหารแป๊บ โอเค Shadow ก็อยู่ประมาณนี้ละอ่ะ damage ห้าแสน ยังไม่ได้ buff อะไรก็อยู่ไหวเลยชิวๆตอนนี้คือชิวๆเลยนะครับผมทุกคน นี่เห็นไหม Shadow ก็ damage ก็ขึ้นจะขึ้นรัวๆเลย อัพต่อไป โอเคจะขั้นสุดท้ายแล้วนะครับผมทุกคนนะ อืม มันจะมีตอนหนึ่งที่มอนหลุดเยอะแบบเยอะมากๆคือ wave สิบสองนะครับผมคือบอสออกมาด้วยเนี่ยเนี่ยหลุดละ เราก็จำเป็นที่จะต้องกดไอ้เนี่ยโกโจนะครับผมทุกคนนะ คือถ้ามันหลุดหลุดเยอะมากอ่ะก็คือต้องกดนะครับผมไม่กดคือแพ้นะเพราะว่ามอนจะเดินเร็วมากๆนะครับผมอันนี้คือคูณสองถ้าคูณสามนี่คือเดินเร็วแบบเร็วจัดๆเลยนะครับผมทุกคน อ่ะเดี๋ยวคอยดูนะ wave สิบสองก็คือแบบว่า โคตรช้าแบบคือโคตรเร็วอะ <coughs> มอนจะมีตัววิ่งออกมาด้วยนะเออลืมบอกไปอ่ะนี่คือเวล wave สิบสองละอ่ะนี่คือหลุดแล้วนะหลุดแล้วนะ หลุดละอ่ะคืออันนี้คือใช้โกโจปุ๊บ ทุกคนก็จะหยุดเวลา อ่ะนี่คือนาทีทองที่ชาโดที่จะตี อ่ะเลือดเอ้ย damage ของ ชาโดถึง หนึ่ง บี หนึ่งจุดสอง บี แล้วนะครับผมทุกคนนะ ก็ขายตรงเงินได้เลยเรียบร้อยแล้วก็อัพชาโดให้ตันนี่เลย damage หนึ่งล้าน นะครับผม อ่ะ แล้วก็อย่าลืมเอาน้องโล่มาด้วยนะลืมบอก <laughs> ทุกคนลืมบอกไอ้เทนเทนเทนอัพอัพโล่ให้พี่ดีไอ้ตัวตัวนี้มัน ใช้เงินเยอะอยู่ เออ อ่ะทุกคนเราจะมีตัวยื้อสามสามตัวนะครับผมทั้งหมดคือสามตัวตัวยื้อนะครับผมทุกคน อ่า ไหวไหม ไหวไหว สวย ทั้งหมดคือในทีมพี่มีตัวยื้อนะครับผมหลักๆเลย damage หลักๆของเราคือชาโดนะครับผมทุกคนตัวยื้อนะครับ damage หลักคือชาโดตัวยื้อคือน้องโล่แล้วก็มีกิลกาเมส stun แล้วก็โกโจหยุดเวลานะครับผมทุกคนนะ อ่ะแล้วก็ในช่วงที่เนี่ยโกโจจะหยุดเวลาได้อีกทีนึงก็คือขั้นสองนะครับผมทุกคนนะ น่าจะทันอยู่แล้วล่ะ ทีนี้ก็เหลือแค่บอสแล้วนะ มันหลุดออกจากวงไม่ต้องสนใจนะไม่ต้องสนใจเพราะว่าเรามีสูตรนี้อยู่แล้วนะผมทุกคน อ่ะ damage ชาโดเราหนึ่งล้าน ไหวอยู่ โอเค โอเคเข้าสู่ร่างสองนะครับผมทุกคนนะเข้าสู่ร่างสองคือกดตรงนี้เลยนะครับผมเพิ่มเลือดป้อมนะครับอ่ะกดเลย เลือดป้อมก็จะเด้งขึ้นมาประมาณเท่า damage ที่เราได้นะผมทุกคนนี่เลยนะผม หนึ่งจุดห้า บี นะครับ แล้วที่เหลือก็ปล่อยให้มอนเดินเข้าบ้านเลย เป็นไง easy ไหม ชาโดรับจบครับ raid นี้ <laughs> ชาโดรับจบครับ <laughs> แอดมินแอดมิน ต้องดูดีๆแล้วนะแอดมิน คือเอาง่ายๆอัปเดตนี้คือแบบชาโดอ่ะตัว beta เลย จริง คือ beta จะจัดนะผมทุกคนนะพี่แนะนำว่าให้ทุกคนลงกันสองคนนะผมว่า เพราะว่ามันน่ะมันจะหลุดตอน wave สิบสอง wave สิบสองเราอ่ะจะกันไม่ไหวนะผมทุกคนนะ เออถ้าอัพชาโดไม่ทันก็คือกันไม่ไหวคือแพ้เลย นะก็คือลงสองคนจะดีที่สุดนะครับ นี่เลยปล่อยบอสออกไปนะผม easy แล้ว ยังไงก็ easy เห็นไหมทุกคน จะยื้อก็ยื้อได้นะ ยื้อ ยื้อแบบยื้อเก็บเอาเก็บอะไรเงี้ย ก็ยื้อได้นะผมทุกคน ก็นี่แหละ ประมาณนี้เลย สำหรับการลง insane raid นี้นะครับผมทุกคน อ่ะ เดี๋ยวรอดูผลงานกัน เลือดป้อมประมาณ หนึ่งจุดห้า บี นะครับผม บี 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 เผลอตายไหม โอเค ไหนโล่อะ พี่ขายโล่ไปแล้วเหรอ โอเค ถ้าทำให้เลือดมอนเนี่ยมัน มันลดได้เยอะได้ก็ทำได้นะ ก็ ก็ทำยิ่งดี อืม นี่ เป็นไง เป็นไง insane โหมด easy easy เลย <laughs> easy เลยคือ Shadow รับจบเลย อัปเดตนี้คือง่ายเลย ง่ายแบบง่ายเลย เห็นไหมทุกคน การลงอ่ะ เออ แต่พี่แนะนำว่าให้ลงสองคนละกันนะครับผมทุกคนนะ ว่ามัน น่าจะไหวแล้วแหละ เพราะว่าถ้าเอาสอง สองตัวไปนะก็คือ Shadow สองคนไปเนี่ย ไหวอยู่แล้ว ไหวชิวเลย คือแบบไหวชิวเลยนะทุกคน อีกคนนึงเพิ่ม เพิ่มเลือดป้อม อีกคนนึงเพิ่มเลือดป้อมนี่คือขึ้น ห้า บี อ่ะ เมื่อกี้คือขึ้น ห้า บี เลยนะ คือแบบมอนเดินชนก็คือไม่ตายอ่ะ ว่าประมาณนั้นนะผมสำหรับคนที่ จะมาลงนะครับผมนะ ก็ ไม่มีอะไรแล้วนะผมสำหรับการลง raid insane สำหรับใช้ Shadow นะครับผมทุกคนนะ ก็อย่าลืมไปทำกันนะผม Shadow นี่คือตอนนี้น่าจะติด beta แล้วมั้ง นะ ลง raid นะผมทุกคน ก็ นะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับผมทุกคนนะ ก็ถ้าใครไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ หรือว่า คลิปประกาศข่าวสารอะไรต่างๆนะผมทุกคนก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมทุกคนนะบ๊ายบายครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผม
今駆け出したんだ。まだ見ぬ上空すべて越えてあの日描いた。